อพระท่านอ่ะไม่แข็งกระด้างเห็นไหมพระท่านมีชีวิต
ใช่
นี่แล้วทรงพิมพ์เนี่ยก็เป็นทรงพิมพ์ของวัดหนัง เนื้อเป็นเมกสิทธิ์แน่นอน เนื้อเป็นเมกสิทธิ์แน่นอนแต่เมกสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมน้องเขาบอกพี่ผมปอกผิวแบบที่พี่ปอกอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อถูกนะเนี่ยเห็นไหม หลวงตาพันสร้างพระน้อย ผงของบางขุนพรหมอ่ะ ก็เลยอยู่ในพระเยอะที่สุด ถ้าถามผมว่าบางขุนพรหมแตกกูมาเนื้อบางขุนพรหมมาอยู่ในพระของใครเยอะสุดอ่ะหลวงตาพัน ดูง่ายไหมเป็นธรรมชาติดีเลย เนี่ยเห็นไหมครับแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ภู วัดอิน นี่ฮะเป็นเหรียญปางป่าเลไล หลวงปู่ภูวัดอินก็ที่สมเด็จท่านแพงๆอ่ะท่านเป็นลูกศิษย์สมเด็จโต นะช่วยสมเด็จโตพิมพ์พระกดพระ นะครับแล้วเหรียญที่ทันตัวท่านก็ไม่ค่อยเจอ ก็ที่ทันตัวท่านแน่ๆแบเบอร์ก็มีเหรียญเนี่ยที่ท่านสร้างเป็น พระพุทธ นะพางป่าเลไล มีเหรียญเล็กๆที่ผมที่เจอเหรียญสำหรับผมเจอเหรียญในชีวิตที่แบ่งแฟนเพจไป เหรียญนี้คุณ search Google เจอเลย คุณดูหนังสือพระเล่มในอดีต ก็จะมีลงแต่ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นตามเพจพระเครื่องหรอกครับเพราะพระล้ำค่าเหล่านี้เขาเก็บกันหมด นะครับปู่ภูวัดอิน แล้วก็ ด้วยความพิเศษนี่ท่านก็จะลง จานอักขระไว้ ท่านก็จะลงจานอักขระไว้ นี่ใครอยากจะได้วัตถุมงคลหลวงปู่ภูวัดอิน นะครับไว้บูชา2 นาที
2 นาที เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
หาของที่ทัน นะครับ ปู่ภู ที่เรารู้กันก็จะมีนี่แหละครับ ผมไม่คุยอะไรเยอะครับเพราะของแบบนี้คือคนรู้เขารู้อยู่แล้ว คนรู้เขารู้อยู่แล้ว ปู่ภูวัดอิน นะถ้าท่านไม่เจ๋งจริงก็ไม่คงไม่มีบันทึก นะอยู่ใน นะเรื่องราวของสมเด็จโตพรหมรังสี แซยิดแขนหักศอกนั่นคือ signature ของท่านองค์หลายๆแสน นะครับท่านก็จะมีเหรียญ นะรูปเหมือนท่านเหรียญ พ่อโตวัดอินที่เป็นเสมา ใช่แล้วก็มีเหรียญปางป่าเลไล อันนี้ลงเหล็กจาน เอาว่าเก็บพระในบ้านเป็น10 ล้านอ่ะมีเหรียญปู่ภูวัดอินปางป่าเลไลหลังจานแล้วหรือยัง แล้วในวงการอ่ะผมเล่นมา20 กว่าปีแล้วผมเจอไม่ถึง5 เหรียญ นี่ อันนี้เอาไปเลี่ยมทองได้เลย ยิ่งใครที่เกิดวันพุธกลางคืนนะยิ่งดีนักแลผมบอกเลย หมดเวลา โอ้โหเห็นราคาปูภูวัดอินราคานี้ นี่ไม่ใช่เหรียญยอดนิยมวงการ นะต้องบอกกันเดียวหมดแรงทำไรต่อครับ ใครได้ไปลูก
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่สาครนะครับ 18,500 บาท พี่พรปวเรศไม่ทันนะครับ
พี่พรมาเล่นไม่ทัน
ใช่เงินตามบัญชีหน้าไลน์เลยใช่ไหมครับพี่อังอังวิน
โหเหรียญปูภูหมื่นกว่าบาทไม่อยากขายทำไงดีอะ
อืม
โอ้โห อันเนี้ยนะ ต้องบอกเลย น่าจะเป็นเหรียญวัดเขาตะเคราที่หายากที่สุด
สวยจริง
นี่น่าจะเป็นนะครับ ลงยาวัดเขาตะเคราที่หายากที่สุด ก็ตั้งแต่เล่นพระมาผมก็เจอของผมเจอองค์เดียวอะนะครับเป็นเหรียญเขาตะเคราลงยา หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราเนี่ย คือแขวนแล้วจะไม่เจ็บไม่ป่วย
อืม
ถ้าใครที่เจ็บป่วยออดๆแอดแอดหรือไม่สบายเนี่ยดีมาก อันนี้ต้องทำพิเศษครับ เนี่ยขึ้นงานแบบนี้คือก็ทำพิเศษ ก่อนปี2500เยอะ นี่ แล้วก็จะมีองค์นี้ ที่ผมบอกเอาแล้วคืออะไรไหมคือ เริ่มเขียวแล้วนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
เมื่อวานนะว่าจะนะครับ ล้างสไลด์ เพราะอันเนี้ยเพิ่งจะปอกผิวออกมา เป็นพิมพ์วัดหนัง นี่เป็นพิมพ์วัดหนัง คุณเห็นไหมเนี่ยยังปอกไม่หมดเลย
อืม อืม
ถ้าคุณสังเกตนะเนี่ยผิวด้านล่างเนี่ยยังปอกไม่หมดเลย นี่ แล้วก็โอ้โหนี่25 ศตวรรษที่น่าจะสวย สะเทือนเรือลั่น
อืม
วัดหนังมีเมกสิทธิ์ด้วย ต้องบอกว่าถ้าทำ เมกพัดได้อะนะทำสำริดได้ และถ้ามีทองคำก็ทำเมกสิทธิ์ได้ แต่พิมพ์น่ะหนีไม่พ้นวัดหนังอยู่แล้ว เขาตะเขาครับอ้าวเขาตะเขา สำหรับผมอะองค์แรกคนเพชรบุรีจ๋า เคยเห็นเหรียญเขาตะเขาแบบนี้กี่องค์แล้ว2 นาที
2 นาที
หลวงพ่อวัดเขาตะเขา แล้วลงยาแบบนี้เป็นลงยาน้ำเคลือบในอดีตด้วยนะ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ เขาตะเข้า
น่าจะ80บวกลบอ่ะ
มาแล้วครับพี่กบจัง 2,000
โอ้ครับเนี่ย คุณเจอเหรียญลงยาว่าเขาตะเขาก็เหรียญละ20,000 กว่าบาท ใช่ไหมที่เป็นเหรียญทรงนี้เหมือนกันเป็นเหรียญใบสาเก ที่มียันตรงยันขวางอ่ะ อันนั้นก็หาเจอยากนะแต่อันเนี้ยยากที่สุด เหรียญหล่อผมก็เคยเจอเป็น10 เหรียญ เหรียญปั๊มยุค2468ก็เจอ 4-5 เหรียญแต่เนี้ยเหรียญเดียวเหรียญแรกในชีวิตแล้วผมว่าเขาน่าจะทำให้คนสำคัญอ่ะเพราะนี่เป็นงานนะขึ้นรูปแบบเฉพาะ ปิดเลย 19,000 อกอีแป้งจะแตก10,000 กว่าบาท ตัง10,000 กว่าบาทเนี่ยหาเมื่อไหร่ก็ได้นะ โอ้โหหมดเวลาไปแล้วครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ทวีนะครับ 20,000 บาทพี่จุลธรรม 25,000 ไม่ทันนะครับ
ต้องบอกครับว่าพี่ทวีอ่ะชอบหลวงพ่อทองแม่เขาตะเขาอยู่แล้ว ผมมาคิดในใจเลยว่าพี่ทวีอาจจะต้องมาปิดพ่อทองเพราะอะไรเพราะพ่อทองอ่ะเหรียญนะเชื่อไหมครับเหรียญละ 7-8 หมื่นเนี่ยผ่านมือผมนะไม่ต่ำกว่า5 เหรียญ เหรียญหล่อเนี่ยผ่านมือผมไม่ต่ำกว่า20สำหรับเหรียญปี16ไม่ต้องพูดกันผมได้ทีได้ 20-30 เหรียญ
ใช่
แต่งานแบบนี้เขาทำให้เฉพาะครับ เขาทำให้เฉพาะแล้วการลงยานั้นเป็นงานลงยา ในแบบพวกถาดกระเบื้องในสมัยโบราณน่ะ มีตังก็หาซื้อไม่ได้ครับแบบนี้ เจ้ากรมยิงปังเดียวนี่ เวลาพอดีด้วยแหละครับ รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ อันนี้ขอล้างต่ออีกวันได้ไหม เนี่ยคือที่ได้มาเมื่อวานเนี่ยเก็บไว้ยังไม่ได้ล้างเลย ผมว่าดูง่ายนะ การหล่อสไตล์แบบ คือพระท่านอะไม่แข็งกระด้างเห็นไหมพระท่านมีชีวิต
ใช่
นี่แล้วทรงพิมพ์เนี่ยก็เป็นทรงพิมพ์ของวัดหนัง เนื้อเป็นเมกสิทธิ์แน่นอน เนื้อเป็นเมกสิทธิ์แน่นอนแต่เมกสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมน้องเขาบอกพี่ผมปอกผิวแบบที่พี่ปอกอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อถูกนะเนี่ยเห็นไหม คุณจะเห็นว่าคราบผิวนอกอ่ะที่เป็นแม่กระพัดอะยังอยู่ แล้วพิมพ์พระถ้ามีชีวิตก็พิมพ์เขื่อนเล็กวัดหนังก็แบบนี้ นะครับ นี่ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงตาพัน ปี02คุณลองเอาสมเด็จหลวงตาพันปี02อ่ะนี่02ชัดเจนนะ
ครับ
ไปเทียบกับ95ตาแผ่นดินดิ เนี่ยคุณเอาไปเทียบกับ95ตาแผ่นดิน ขอบคุณครับนี่ คุณเอาไปเทียบกับ95ตาแผ่นดินดิเก่ากว่านี้ไหมตาแผ่นดิน เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเป็น02หลวงตาพันเนี่ย คุณจะเห็นเม็ดบางขุนพรหมนะเต็มองค์เลย
อืม
รู้ป่ะเพราะอะไร
อะไรพี่
หลวงตาพันน่ะแกอยู่วัดบางขุนพรหมอ่ะ
อืม
หลวงปู่ลำพูหลวงตาพันเนี่ยอยู่ด้วยกัน
ใช่เด็ก
ได้ผงไปเหมือนกันแต่หลวงปู่ลำพูเนี่ยสร้างพระเยอะกว่า
ใช่
หลวงตาพันสร้างพระน้อย
ใช่
ผงของบางขุนพรหมอ่ะ ก็เลยอยู่ในพระเยอะที่สุด ถ้าถามผมว่าบางขุนพรหมแตกกูมาเนื้อบางขุนพรหมมาอยู่ในพระของใครเยอะสุดอ่ะหลวงตาพัน ดูง่ายไหมเป็นธรรมชาติดีเลย เนี่ยเห็นไหมครับแล้วแบบนี้02แล้วตาแผ่นดินเก่ากว่านี้ไหม ผมกล้าพูดนะคุณไปซื้อ0909มีเนื้อน้อยกว่าอันนี้ คุณไปซื้อ100 ปี100 ปีนี้แทบมองไม่เห็นเนื้อเลยเอา เนี่ย ใช่ครับพี่อำนาจไทยเจริญก็ คนน่ะไม่เคยเห็น เพราะพระแบบเนี้ยพระหลวงตาพานน่ะนะ ในสายของวัดบางขุนพรหมอ่ะเก็บไม่ขาย เพราะในสายบางขุนพรหมอ่ะเขาจะรู้กับสิ่งที่ผมพูดนี่แหละก็เขาเป็นคนมาพูดให้ผมฟัง แล้วถ้าคุณอยากจะดูว่าเนื้อบางขุนพรหมอ่ะเป็นยังไงให้คุณไปดูเม็ดเนี่ยข้างในเนี่ย ตำก็หลวงตาพันก็ได้เม็ดใหญ่ของเขาอ่ะ เนี่ยฮะ สมเด็จหลวงตาพันคนเขาคิดได้ครับ คือตอนเนี้ยคุณไปชี้นำ คือถ้าเขาอ่ะไม่มีความรู้เลยอ่ะ คุณไปชี้นำเขาได้ซื้อพระแบบนี้แบบนู้นก็เขาไม่รู้ไงแต่เมื่อเขารู้แล้วนะ เมื่อเขารู้แล้วอ่ะ เขาจะไม่ซื้อพระ เขาจะเลือกซื้อพระที่เขารู้เองได้ ขายปูภูใช้พระหลวงตาพัน ได้หมดแล้วแต่ตามสบายใจนี่นะครับ เนี่ยเนื้อบางขุนพรหมเนี่ยถ้าคุณอยากแขวนพระที่มีเนื้อบางขุนพรหมเยอะๆนี่ แล้วองค์นี้สวย แล้วอันนี้พิมพ์อะไรรู้ไหม นี่เขาเรียกว่าอะไร พิมพ์ที่ไปเอาวัดระฆังสวยๆมาทอดอ่ะ นะฮะ นี่ไปเอาบางขุนพรหมนี่ไม่ใช่วัดระฆัง เอาพระสมเด็จบางขุนพรหมอ่ะที่ออกมาจากในกุองค์สวยๆเนี่ยมาถอดแม่พิมพ์ไว้กดใส่ดินเหนียวแล้วเผาขึ้นมาเดี๋ยวเราเอามากดพิมพ์พระท่านก็จะสวย นะครับอ้าว นาทีเดียว
1 นาที
ถ้าใครจะเก็บเรื่องสายสมเด็จนะแล้วรู้เปล่าว่าพระสมเนื้อผงของผมเนี่ยที่ไปอยู่ในพระปิดตาที่โด่งดังของปทุมธานีเนี่ยก็มาอยู่ในพระปิดตาชุดนี้เหมือนกัน เนี่ยก็จะเห็นเนื้อ ของพระบางขุนพรหมเนี่ยเป็นเม็ดเม็ด อันนี้เห็นไหม อยู่ในพระของหลวงปู่เอี่ยมวัดหงส์ ปู่เอี่ยมนะปู่เอี่ยมวัดหงส์ก็ทำพระผง12นักษัตรศิษย์อาจารย์เปิง พิมพ์แกจึงล้ออาจารย์เปิงมาอยากรู้อาจารย์เปิงมีพระพิมพ์อะไรบ้างไปดูของปิดตาปู่เอี่ยมวัดหงส์ ถ้าฉันไม่เก็บก็ไม่มีให้ดูกัน เนี่ยฉันไม่เคยขายพระหมดหรอกฉันต้องเก็บไว้ บอกน้องๆฉัน ให้อาจารย์แบงค์จัดการ นี่สมเด็จมีเข้าห้องน้ำก่อน
เปิดแรกมาเวลาเดินครับสวัสดีครับมาแล้วครับพี่จิรเดช 3,000 โอ้โห มวลสารเก้าเต็มองค์เลยพี่นะครับ โอ้เป็นกายศาสตร์เลยองค์นี้นะครับนี่ ดูดิพี่นะเป็นจุดขาวๆนี่คือนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมที่แตกกุในปี 2500 นะพี่นะครับ ในสายไม่รู้เล่นเท่าไหร่นะครับนี่ครับมาประมูลกันเอ้าโทษทีนะครับพี่มาแล้วชัดละ ขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับ สวยจัดบอกเลยนะครับเนี่ยผสมน้ำมันตังยิ้วนะครับนี่ครับ โอ้โหมวลสารสะใจเนาะ นะครับมวลสารนี่สะใจเลยนะพี่นะนี่ครับต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อเลยครับราคานี้นะครับ กับมวลสารบางขุนพรหมขนาดนี้นะครับพี่นั่งทำแมชชีนย้อนกลับไปปี 2500 ไม่ได้แล้วนะครับนี่ครับ มวลสารบางขุนพรหมเต็มพระองค์ หมดเวลาเวลาหมดครับ หมดเวลาเวลาหมดครับนี่ครับโอ้โห เสร็จอย่างนี้เสร็จเลยครับพี่ สงสารน้องรักน้องนะครับกาเบอร์หนึ่งครับอ้าวไม่ใช่นะครับนี่ครับ โอ้โหพี่ สวยมากนะครับองค์นี้หลวงตาพัน ดีเลย
ใครได้ไป
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ป่าไก่ชัยประดิษฐ์นะครับ
14,500
14,500 ครับ
พี่ทวีไม่ทัน
ใช่
พระโอเค รายการสุดท้าย
ครับเมฆสิทธิ์เลยครับจะได้เด่นได้ดัง
เอาเงี้ย ผมนึกถึงพี่ณัฐวัฒน์เลยพี่ณัฐวัฒน์อะเคยปิดบุกสุกเมกสิทธิ์ผมไว้
ใช่
แล้วตอนที่ผมยังไม่ได้แบบปอกผิวหมดอะ ไม่เขียวไม่ได้ให้ไป พี่แกรอตั้งนานกว่าจะมาตามกลับออกไป องค์นี้ก็เหมือนกัน
หลวงตาพัน
นี่
เขียนใจได้หลวงตาพัน
เมกสิทธิ์ แบบนี้ แม่ ก็ ปิดแล้วเหมือนกับคุณรักษาสิทธิ์เลยนะผมจะ ต้องเอาไปทำการปอกผิว โดยกรรมวิธีของผม เอาว่าใครอยากจะได้รักษาสิทธิ์เป็นเจ้าของกดโอเคมา ลูกอมอ่ะเม็ดเล็กๆอ่ะ ผมแบ่งปันประมูลแต่ถ้าเกิดว่าคุณให้เปิดราคา คุณไปซื้อลูกอมเมกสิทธิ์อ่ะเม็ดเป็นแสนใช่ไหมถ้าเป็นปิดตาเป็นล้านใช่ไหม เป็นปางซ่อนหาก็เป็นล้านใช่ไหมเป็นพิมพ์พระเนี่ยเป็นล้าน แต่เมกสิทธิ์องค์นี้เป็นพิมพ์ ของพระชัยวัดหนัง ถามว่าวัดหนังสร้างเมกสิทธิ์ได้ไหม ไม่แปลกหรอกครับ หรือวัดอนงจะถอดพิมพ์วัดหนังมาสร้างเมกสิทธิ์ก็ไม่แปลกอีกแล้วครับ ทีนี้เป็นเมกสิทธิ์แท้ไหม เก่าไหม นี่ 2 นาที
2 นาที
ปิดรักษาสิทธิ์ เดี๋ยวผมปอกผิวตามกรรมวิธีของผมแล้วเอามาลงในไลน์ให้
2 นาทีนะครับ นี่
แล้วหมอเขาหล่อธรรมชาตินะเห็นไหมรอยเหนอะต่างๆเพราะเมกสิทธิ์เนี่ย ไม่ใช่ว่าหล่อแล้วจะทุบได้เลยทองเหลืองหล่อแล้วทุบได้เลยเมกสิทธิ์ต้องรอให้เย็นตัวเนี่ย 4-5 วัน ถึงจะเอาออกจากเบ้าได้ อ้าว นี่ แล้วดูสิหน้าพระนี่คือหน้าพระวัดหนังแบบไม่ต้องตกไม่ต้องสงสัยนะจมูกตาเนี่ย นะครับ ของแบบนี้คือต้องบอกว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยเห็นเพราะว่าท่านไม่ได้สร้างเยอะ จะสร้างเยอะได้ไงอ่ะทองคำ สมัยก่อนไม่ได้มีเยอะครับ แล้วเมกสิทธิ์เนี่ย เขาต้องบอกว่าสะกดหัวใจธาตุต่างๆลงไปเนี่ย คือเป็นวัตถุมงคลที่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วยังไงก็ไม่เสื่อมยังไงก็ดียังไงก็ศักดิ์สิทธิ์กับดวงเรียกทรัพย์เสริมบารมีตลอดไปคนจะได้ครอบครองเมกสิทธิ์ด้วยความที่ว่าเขาทำน้อยใช่ไหม ด้วยความที่ว่าเขาทำน้อย คนจะได้ครอบครองเขาต้องจ่ายกันเป็นแสนเป็นล้าน คนจนณปัจจุบันนะจึงไม่มีโอกาสได้ใช้เมกสิทธิ์ไง และจะหาคนที่ทำเมกสิทธิ์ก็ยากนะ นี่ครับ แล้วเนี่ยการหล่อในธรรมชาติสุดๆเลยครับ เพียงแต่เขาเพิ่งปอกผงมาปอกผิวมาแล้วก็มาให้ผม ผมไม่ได้ซื้อถูกครับซื้อแพงแต่เดี๋ยวจะปอกต่อเนี่ยเสร็จไลฟ์เนี่ยไปปอกต่อแล้วเดี๋ยวมาดูในไลฟ์พรุ่งนี้กัน แต่นี่แป๊บเดียวเขาเขียวแล้วเนี่ยครับ ถ้าแบบนี้ปอกผิวมาแล้วอยู่คืออยู่กับใครก็แล้วแต่ใครได้ครอบครององค์นี้คุณจะตัดตลับเพชรคุณจะเปิด3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านไม่มีใครว่าคุณเพราะอะไรเพราะหาไม่ได้ ลูกอมยังแพงกว่านี้เลย ถูกไหมครับลูกอมยังแพงกว่านี้เลย อันนี้เป็นพิมพ์พระพุทธ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ประทีปนะครับ 52,000 บาท
มีเนี่ยคือความสุขของคนละภาคคือเดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำการปอกผิวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกัน เมกพัททดสอบด้วยการล้างน้ำมะนาวจะได้ไหมคือถ้าบอกเมกพัทอ่ะไม่ต้องทำอะไรก็ดูง่าย
ใช่
เมกสิทธิ์จริงๆก็ดูง่าย แต่คนเราอ่ะติดว่า ดู อยากจะมีวิธีคือเขาเป็นพระที่มีวิธีการทดสอบไง คนก็เลยชอบทดสอบเมกสิทธิ์ไงเพราะสนุกทดสอบเราไม่เสียเขาแข็งเหมือนผลึกแก้วเลย นะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่าน สวัสดีครับ